นี่นะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับผม รีวิวเสียงลูกป้อนให้ฟังนะครับว่าเขาจะดังขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ผมป้อนอาหารลูกป้อนให้แล้วนะครับแต่ว่า คลิปนี้เดี๋ยวเป็นการรีวิวเสียง ลูกป้อนนะครับเวลาเขาร้องดังยังไงนะครับเสียงดังขนาดไหนนะครับแล้วก็เสียงเป็นแบบไหนนะครับสำหรับผมนะครับ น้อง เลี้ยง ในหอได้นะครับแล้วก็ ในตึกได้นะครับก็สำหรับผมนะถ้าว่าห้องที่เก็บเสียงนะครับก็เขาร้องก็ไม่ดังมากนะครับไม่ดังมากนะครับนะ แต่ที่เขาร้องนะตอนนี้คือเขาร้องหิวนะครับเขากินไม่อิ่มนะครับผม ให้เขานิดนึงเพื่อที่จะฝึกเขานะครับนะก็ไม่ให้เขากินอิ่มมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้กินอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะฝึกเขานะครับนะ นี่ครับฟังเสียงนกนะครับฟังเสียงน้องนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงน้องร้องกันเลยครับว่าเขาร้องดังขนาดไหนนะครับ นี่นะครับก็น้องก็จะร้องประมาณนี้นะครับ ถามว่าเลี้ยงในห้องได้ไหมก็ได้เลยครับไม่ดังมากนะครับไม่ดังมากถ้าห้องเราเก็บเสียงนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ให้เขาไม่ได้ร้องหิวนะครับคือให้เขากินเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเขาอาจจะแบบ กินยังไม่อิ่มนะครับก็เป็นปกติของนกนะครับที่ร้องนะครับธรรมชาติของนกนะครับที่ต้องร้องอยู่แล้วนะครับนะ ให้เขาลองไปครับให้เขาลองไป นี่นะครับฟังไปครับ น้องร้องดังขนาดไหน ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะพี่น้องยังไม่ตั้งชื่อเลย เดี๋ยวจัดการห้องจัดการกรงให้เรียบร้อยก่อนจะตั้งชื่อให้น้องเขา คงจะหลับแล้วล่ะ แต่ก็ร้องเป็นปกติของธรรมชาติของนกนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา คลิปนกแก้วมารีวิว ให้บ่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ติด ไม่พลาดคลิปอื่นๆนะครับนะ ก็วันนี้รีวิวแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืม ติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ